โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม JoExsalader นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Rov Serve Beta เวียดนามนะครับคือ เซิร์ฟเบต้าเวียดนามเนี่ยเขายังอัปเดตได้ไม่เต็มที่นะครับคือ patch มันยังมาไม่ครบนะครับผม คือบางอย่างเนี่ยเขาก็ยังไม่เอาลงนะครับก็คือว่า อันที่เพิ่มเข้ามานะครับดูนะครับหลักๆนะครับคือในเนี้ยผมจะดูจากหน้าล็อบบี้ก่อนครับหรือหน้าตัวเกมก่อนนะครับทุกคนคือหลักๆเลยจะมาแค่ตรงนี้นะครับผมที่ผมวงและอันนี้ครับผมคืออันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมของร้านค้านะครับผม ผมจะกดเข้าไปดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมแต่ผมจะไม่เติมนะครับอันนี้ค่อนข้างที่น่าจะเป็นเหมือนร้านค้าเติมแบบกดเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วน กิจกรรมแล้วก็เพื่อเล่นเกมแล้วก็ได้เงินนะครับตรงนี้นะประมาณ 4-5 ช่องเนี่ยตรงนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนรูปร่างให้สวยขึ้นเท่านั้นเองส่วนกิจกรรมของเซิร์ฟเบต้าเวียดนามเนี่ยยังไม่ได้เอาเข้านะครับทุกคน โอเคหน้าสตาร์ทหรือหน้าอื่นๆนะครับก็จะจัดมาแบบตามระเบียบนะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ ค่อนข้างสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่นะครับผมเราไปดูฮีโร่กันก่อนนะครับ โอเคครับฮีโร่นะครับบางตัว รูปร่างหรือโปรไฟล์ก็ยังไม่เข้ามานะครับแต่ตัวนี้น่าจะเป็น อาญานะครับผมโอ้อ่านเริ่มไม่ถูกละโอเคครับผมจะเลื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับคือเซิร์ฟเบต้าเนี่ยฮีโร่แต่ละตัวเนี่ย500 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วเงินที่เขาแจกมาเนี่ยเป็นแสนนะครับคุณซื้ออะไรก็ได้นะครับจัด rune ได้ตามปกติเลยครับผมตามปกตินะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนการ เปลี่ยนภาษาหรืออื่นๆนะครับที่อยากให้ผมสอนนะครับผมจะสอนให้หมดนะครับช่วงนี้ ผมจะพาไปอัปเดตเกี่ยวกับเซิร์ฟต่างๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีคลิปได้ลงบ่อยๆนะครับ โอเคครับโอเคส่วนสแกน WeChat หรืออะไรอย่างนี้นะครับคือผม สแกนให้ไม่ได้นะครับส่วนคนที่ถามมาว่าตัวไหนจะปรับใน เบต้าต่อไปนะครับจะปรับจะ nerf อันนี้ผมพูดถึงตัวปรับก่อนนะครับแค่ตัวเดียวนะครับที่โดดเด่นนะครับนั่นคือ paine นะครับ paine skill นะครับจะวงใหญ่มากๆนะครับผมจะวงใหญ่มากๆนะครับจากเดิมวงเล็กนิดเดียวนะครับแต่อันนี้จะใหญ่และจะแรงขึ้นนะครับทุกคน คือเป็น mage assassin ละลายแทงได้ดีมากๆครับผม คือยิ่ง เป็นเพื่อ carry นะครับผมตายโคตรไวนะครับ ตายโคตรไวนะครับแล้วคนที่เป็น main เพนนะครับผมเพน คือมึงไม่ต้องขอมากนะครับเพนคือมันเก่งอยู่แล้วเว้ยมึงยิ่งขอมันยิ่งปรับและแม่งยิ่งโกงเนี่ย skill นี้นะครับจะใหญ่มากๆนะครับผม skill 2จะวงกว้างมากๆนะครับแล้ว ulti จะแรงมากๆนะครับแต่จะแลกด้วยการลด cooldown นะครับผม เนี่ย skill 2จะใหญ่นะครับผมใหญ่เท่ากับเนี่ยวงของ ป้อมตีเมื่อกี้เลยเท่ากับป้อมตีเลยนะครับคือถ้าอยู่ตรงกลางแม่น้ำก็เต็มแม่น้ำครับผมเต็มแม่น้ำเลยช่องกลางคือเต็มเลยนะครับ อันนี้คือ spoil ออกมานะครับ อันนี้คือ spoil ออกมา แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะปรับจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดปรับนะครับ ผมบอกเลยว่า คนที่เล่น paine เก่งๆนะครับ คือมึงโกงมากครับ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทย ถ้าปรับมาเซิร์ฟไทยน่าจะ nerf นะครับ น่าจะปรับไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟไทยค่อนข้างที่จะปรับสมดุลนะ ผมคิดว่าเซิร์ฟไทยน่าค่อนข้างที่จะปรับสมดุลนะครับ โอเคสำหรับ paine ก็มีแค่นี้นะครับผม สำหรับตัวที่ buff ขึ้นมานะครับ โอเคผมกดออกละ โอเคหลักๆก็จะมีแค่ โปรไฟล์ฮีโร่นะครับผม แล้วก็ล็อบบี้นะครับ ปรับใหม่ตกแต่งใหม่สวยมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง 50-50 นะครับ ระหว่าง buff paine นะครับผมให้เก่งขึ้นหรือจะ buff ให้ nerf ลงนะครับผม โอเคมี 2 อย่างนี้นะครับ โอเคสามอย่างดิ มี 3 อย่างนี้นะครับ โอเคครับผมก็ ไม่มีอะไรละสำหรับอัปเดตเซิร์ฟเบต้านะครับผมไม่มีอะไรมากครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็แค่อยากให้ทุกคนได้รับรู้ข่าวสารอันนี้เฉยๆนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ